สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับนะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อนี้ก็บุญบ้านครับพี่น้องครับ บุญอันสังฆทาน มื้อแลงก็สิมีหนัง มื้ออื่นเช้ายังก็เว้นก็สิมีหมอลำนะครับเนาะ ออกให้พี่น้องบ้านเฮาให้เบิ่งครับ ก่อนจะฮอดมื้อบุญมื้ออื่นนี่ ก็เลยสั่งอันงัวกระโดนมาตัวหนึ่งนะครับ เช่นจัง ในห้อยเช่นจัง เพิ่นขายงัว ก็เลยสั่งเพิ่นอุดหนุนเพิ่น ว่าสิมาจัดการใส่บุญบ้านเฮานี่ล่ะ มาบ้านนี้พี่น้อง มันฮู้ไหม มันฮู้ไหมครับ นี่ตัวนี้ครับ งัวกระโดนครับ มันฮู้ไหม มันจักว่ามันสิบ่ยั่งนะเนาะ อันนี้เสือดก็เตรียมมีดเตรียมเขียงมาแล้ว สิจัดการมันซะ มันฮ้องบาดนี่ ฮ้องแล้วย่างมาหาคน คือฮู้ว่าเจ้าของสิบ่ยั่งสินะ มันฮ้องแล้วก็ย่างมาหาคนบ่ย้านเลย นี่คืองัวกระโดนนะครับ ที่เราจะมาทำการชำแหละ ย่างไปทางนี้ ซื้อมาจากอันเช่นกันนะ
ย้านติ ยังย้านอยู่ ยังเตือนอยู่ เด้ บ่เฮ็ดดอก ต้องย้าน
โอ้ เจ้าควบนะ เลยเลี้ยงไว้ซะเนาะ
แต่ว่าเบิ่งทรงเป็นตาขุนขึ้นอยู่เด้ เบิ่ง
จักความบ่ดื้อบ่หยัง พายางใช้กับไป มันฮ้อง มันย่างมาหาคน ก็เลยว่า โอ้ หากินเอาอื่นสู่เฮาซะดอก กินไปมันดอก <laughs> ก็เลยยากไปครับ สิได้เลี้ยงไว้ สิได้บาดนี้ เลี้ยงไว้ซะ ถือว่าเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ที่โตนสาดขาด มันว่ามันสิตาย มันก็ฮ้อง ฮ้องกันแล้วย่างมาหาคนสินะ คล้ายๆ กับว่าขอชีวิตสิเนาะ
แม่นครับ
อย่าไปเฮ็ดมันเถาะ นี่นะ ซื้อมา 62 นำเช่นจัง เลี้ยงใส่กันกับงัวพ่อใหญ่หำนั่นแหละ นี่หำแล้วก็ว่าที่โตนสาดมันฮู้จักความก็เลยเลี้ยงไว้ ขุนไว้ เอาไปทางอื่นซะเนาะ
แม่นครับ ที่โตนสาด กินบ่ลงดอก คันเฮ็ดก็ได้
ว่าสิบอกเขามา ซุ่มแผนกอันนั้นก็บ่เฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยเขามาส่องเบิ่งก็ได้เห็นซ้ำ ก็เลยว่า บอกทีมงานเซา เซาเฮ็ดบ่ต้องฆ่า เลี้ยงไว้สิละ หากินเอาไหม หากินกับปู เพิ่นซั่น <laughs> กินปลาขอนแม่งซั่น กินสัตว์หน่อยเอาเนาะ นะนี่ครับนี่ ตั้งชื่อให้นะครับพี่น้องครับนี่ง้อกระโดนของแท้เลยกระโดนแท้เลยนี่ ตั้งชื่อให้แน่ว่าชื่อยังนี่งวดเมียอะไรง้อผูแล้วนะ ง้อเมียพร้อม
ว่าแม่
เอาลูกมันบ่เลี้ยงเอาลูกเนาะเลี้ยงเอาบุญ
เลี้ยงกับลูกเลี้ยงกับบุญ
ซื้อมันอีบุญรอดแล้วกัน
อืมบุญหลอดเนาะซื้อบุญหลอด
เนาะ อีบุญรอด ใส่เสื้อแดงมันอยากตื่นได้พี่น้อง ซื้อมันบุญรอดเนาะ เอาเด้
บุญรอดบุญรอดบุญรอด
อย่าเลียนอย่าเลียน
อย่าแลนอย่าแลน
ถ้าทำให้ส่วนหนึ่งมันจับมันได้นะมันก็เตือน
อืม
ถึงทำตามันไดมาจากบุญ
อืม
นะที่บุญรอดปลอดภัยเลี้ยงไว้ครับเอาบุญ เลี้ยงเอาบุญซะเนาะ
หยานยังตื่นอยู่นะเสือแดง
เตือนอยู่ เสือแดงเนี่ย
ปกตินี่ตื่นหันเขามาใส่
ว่า งานพูดที่ไหนครับเบอร์เสือเขามาทางกัน
<laughs> ลองเนี่ย นี่กระดังเดินนมอยู่บน
กำลังเดินหนุ่มมันตามมาเลยนั่น นะ สำเร็จพี่น้องครับเอาบุญน้ำกันครับ FC สุภูสุขคนครับเลี้ยงไว้เอาบุญเอาท่านเนาะเลี้ยงไว้ทีละ ผูกไว้มีลานมีหมองผูกอยู่มีหมูมันอยู่ เลี้ยงข้าไปละให้พญาหำเราเบิ่ง ยกให้เราไปหันละ อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีชีวิตพี่น้อง
รอดรอด
เฮ้ย ไปซื้อเนื้อโลมาพี่น้อง
จ้าน้ำปลามันเด้อ น้ำปลา
เอามาขายที่ตัวมันไปซื้อในเคียงเนื้อเขาซะ
น้ำปลา
โลละ200นึงแล้ว เฮ็ดให้เขาบ่เห็นซะ
เดี๋ยวเขาเพิ่นไปไว้มันสิแล้วอยู่
กำลัง เนื้อเบิ่งคุณ
มันห้องหาหาว่าติ
เดี๋ยว กิโลโลละ200บ่ซื้ออยู่พี่น้อง บ้านเจ้าโลจักบาทบ้านข่อยถือเลย อ่ะแจกข้าวกัน ข้าว
เออนะ เฮ็ดใหม่ๆอ่ะตับยังสดๆอยู่
เดี๋ยวมันเก็บบรรยากาศการกินไม่อืด ก็ต้มเนาะ ฮะ เฮ้ย